นี่คะ <laughs> หนอนเต็มเลย เยอะมากๆค่ะอยู่รอบต้นไม้นั้นก็เยอะ แต่มันแก่ โอ้ยเสียดาย ป้าต้องปิดเสียง เพราะว่าเสียงรถพยาบาลเปิดหวอดังมากๆเลย ป่านี้อยู่ไกลมากนะคะ นั่งรถไปกลับ หกชั่วโมงกว่า ป้าจึงไม่แวะมาบ่อยนัก มาแต่ละครั้งก็มาเจอเห็ดน้ำผึ้งที่เน่า ไม่ใช่เฉพาะเห็ดน้ำผึ้งที่เน่าแล้ว เห็ดแม่ไก่แล้วก็เห็ดอื่นๆอีกนะคะ ก็ยังพอมีกอนี้แล้วก็อีก สองสามกอที่เก็บได้ ส่วนอันนี้บานแล้ว ดอกบานแบบนี้หนึ่งกินกับแจวแซ่บอยู่ด้วยค่ะ ปีนี้เขามาเกิดตรงนี้ กอไม่ใหญ่นะคะ แต่ป้าจะตัดข้างบนโอ้ย อุ้ย ดี ป้าไม่อยากให้ดอกเห็ด ไม่อยากให้โคนเห็ดขึ้นมา เพราะกลีบที่เหลือจะได้โต โอ้ย ป้าตัดมือเดียว ถ้าตัดสองมือนะ โอ้ทำไมตัดไม่ได้ ไอเห็ดดอกเล็กนิดเดียว ทำไมตัดยากจัง โอ้ย โคนอยู่ตรงนี้ค่ะ หลุดออกมาหมดเลย นะคะ หลุดออกมาหมดเลย ไม่มีกลีบเหลือเลยแม้แต่กลีบเดียว แล้ว เจอแล้ว ดอกแรกที่ป้าเจออยู่ในป่า แต่มีคนตัดไปซะแล้ว แล้วก็มาเจอกลุ่มนี้ โอ้โห ถึงจะแก่แล้วก็ไม่เป็นไรป้าจะตัด จะตัด นี่ค่ะ เห็นไหม จะคล้ายเนื้อวัว คล้ายเนื้อวัว ถ้าหากดอกอ่อนๆเนี่ย จะมีสีชมพู ยิ่งจะคล้ายเนื้อวัวค่ะ นี่ ต่อไป ต่อไปตัด เอาดอกไหนดี ป้าจะไม่ตัดหมด งั้น ตัดดอกนี้ นี่ค่ะ โอ้ ดอกนี้ ดอกนี้ค่อนข้างแก่ นี่ มันจะคล้ายๆเนื้อวัวเห็นไหมคะ คล้ายมาก เขาถึงเรียกเห็ดลิ้นวัว นี่ ทีนี้ได้เก็บ ตอนนี้ไม่เกิดมาสองปีแล้วนะคะ อันนี้เอาไว้ให้เขาโตปล่อยสปอร์ โอ้ใช่ด้วยคนตัดค่ะ นี่ เห็นรอยตัดเลย โอ้ สวยมาก นี่ก็ปอนด์หนึ่งแล้วนะ นี่ค่ะ โอ้โห สวยจังเลย สวย นี่ โอ้ สวยมาก สวยจริงๆแล้วสะอาดด้วยนะคะ นี่ก็ปอนด์กว่ากับอันเมื่อกี้นี่รวมกัน เกือบสองปอนด์แล้วนะ ต่อไป อันนี้โดนมีดหรือยัง ยัง นี่ค่ะ เห็นไหมคะ อันตรงนี้ก็มี แล้วครั้งหน้าป้าจะพาแวะมาดูตรงนี้ เขาก็จะโต ตัดตรงนี้ด้วยดีกว่าค่ะ เสียงกวาง เสียงกวาง นี่ <laughs> นั่นแหละค่ะ คือเสียงกวาง เสียงกวาง เห็ดผึ้ง นี่ เนี่ยค่ะ เป็น เป็นเห็ดผึ้งอร่อยด้วยนะ เป็นเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งขนมผิงที่ป้าเรียก เป็นเห็ดผึ้งแจ้งเกิดของป้าอิ่มเอมด้วยนะ แล้วนี่ก็เป็น โอ้โห สวยจังเลย นู่น และนู่นน่ะ อีกดอกหนึ่ง เนี่ยค่ะ มีอยู่สองดอก โอ้โห น่าเชื่อว่าป้าจะเดินมาเจอเห็ดผึ้งขนมผิง อยู่ตรงนี้สิบกว่าดอกนะคะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ อยู่ตรงนั้น ส่วนดอกนั้นน่ะสวย นี่ นี่ค่ะ นี่ เป็นเห็ดผึ้ง โห ดอกนี้ ดอกนี้เขาแก่ สวยจัง นี่ ดอกนี้ ดอกนั้น โอ้ โห ดอกนี้ ดอกนี้สวยจัง สวยจังเลย